สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เราอยู่ในเกม SCUM อีกเหมือนเดิมนะครับ คือผมไปเห็นผ่านๆตามานะ ไปเห็น ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊ก ของตัวเกมหรือว่า ผู้พัฒนาตั้งใจทำออกมานะ คือ ไอ้เจ้ารถเนี่ย อ่าเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าเราถ้าเราเปิดประตูเอาไว้เนี่ย มันสามารถขึ้นไปนั่งแล้วก็ย้ายตำแหน่งคนขับแล้วก็ ขับไปได้ อ่า ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือยิงประตูให้แตกนะครับ แล้วก็ ขับรถไปเลย แล้วก็ไปไขเอาที่บ้าน ไปไขเอาในที่ปลอดภัย อ่า ทีนี้ผมจะมาทดสอบกันว่า กระสุนแต่ละขนาดปืนแต่ละชนิดเนี่ย มันใช้ประมาณกี่นัดกี่แม็กนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นทดสอบเป็น ลูกกระสุนขนาด เก้า มอมอ นะครับ แล้วก็จุดสี่ห้า ก็มีขนาด เป็นลูกกระสุน เอ เค นะครับ แล้วก็ลูกซอง แล้วก็เป็นกระสุน เอ็ม สิบหก นะครับ โอเค ขนาดกระสุน เอ็ม สิบหก ขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ เริ่มจากผมจะเอา เอ็ม พี ไฟว์ ก่อนแล้วกัน จะใช้ประมาณกี่แม็กนะครับ ผมเตรียมไว้สองแม็ก เอาประตูที่ไม่มีเกราะนะครับ เอาไม่มีเกราะก่อน เอาหนึ่งหนึ่งแม็กครับผ่านไป จุดสี่กระสุนขนาด เก้า มอม อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง สามแม็กเลย เมื่อกี้ยิงไปสองแล้วนะครับ ใช้ประมาณสองแม็กกว่าๆนะครับ ประตูแตกแล้ว ประมาณสักหก หกสิบกว่านัดนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของรถเนี่ยดูดิ มันไม่ลดเลยนะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปคือถ้ามีเกราะ ผมถอดไอ้นี้ทิ้งไปก่อนนะ ถ้ามีเกราะเนี่ย มันจะกี่แม็ก มันจะสามารถทนได้หรือเปล่า โอเค ผมเหลืออีกหนึ่งแม็ก อ่าสองแม็กนะครับ เดี๋ยวผมเสกมาเพิ่มอีกดีกว่า กลัวมันไม่พอนะครับ มาสัก สามสี่ แม็กเลย โอเค เลย เก็บก่อนดีกว่า โอเค ลองยิงดูนะครับ หนึ่งแม็กผ่านไปครับ ประมาณ อ่า เดี๋ยวนะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย สองแม็กนะครับ สองแม็กนี่คือเกาะแตกแล้วนะครับ ถ้ายิงจังๆ สองแม็กเกาะแตกแล้ว อันนี้คือ เก้ามม โอเค โอเคนะครับ ต่อไปเป็น กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรนาโต้นะครับ ดูว่า จะแตกกี่นัดจะแตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงดูกัน อ่า อันนี้เปอร์เซ็นต์ลดมันยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ แต่ประตูหายไปแล้ว โอเค หนึ่งแม็กผ่านไปนะครับ ใช้ประมาณ อ่ะ ตีไป สองแม็ก แตกนะครับ สองแม็กแตก อ่ะ โอเค ต่อไปตัวที่มีเกราะนะครับ หนึ่งแม็กผ่านครับ ใช้ประมาณ สองแม็กนะครับ เอาเดี๋ยวต่อเลยเลยกัน กับประตู ไปประตูเรายิงไปแล้วเนี่ยประมาณ สองแม็ก กับไอ้นี่ สองแม็กนะครับ พอๆกันนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของรถ อ่า รถมันนิดนึง เดี๋ยวผมทำการซ่อมรถก่อนดีกว่า เอาละครับ โอเคครับ อ่า ผมได้ทำการซ่อมรถเรียบร้อยแล้ว อ่า ทำไมนี้มันยังลอยอยู่เนี่ย เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ต่อไปเป็น เอ เค ครับ เอ เค อ่า เอ เค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประตูเปล่าๆไม่มี เกราะจะใช้ กระสุนกี่แม็ก อ่า โอเค เริ่มเลย หนึ่งแม็กผ่านไปครับ เฮ้ย ใช้ประมาณแม็กกว่านะ เออ ก็ตีไปประมาณสองแม็กกันแหละ โอเค ต่อไปเราลองไอ้ตัวที่มีเกราะนะครับ เหลือใช้ประมาณแม็กครึ่งนะครับ แม็กครึ่ง เกาะก็แตกนะครับ เอาละ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายนะครับ เอ้ย ยังไม่ใช่สุดท้าย ยังเหลือปืนพกนะครับ เราสามารถยิงอัดเข้าไปได้เลยหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาดูกันอีกทีนะครับ โอ้เดี๋ยวร้อนถอดก่อน ปืนพกนะครับ ปืนพกขนาดจุดสี่ห้านะครับ อันนี้เป็นกล็อก ยี่สิบเอ็ด โอเค เราเริ่มจากประตูที่ไม่มีเกราะนะครับ หนึ่งแม็ก แม็กที่สองครับ แม็กที่สามนะครับ เฮ้ย ประมาณ อ่า สี่แม็กกับอีก เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยก็อีกประมาณ สองสามนัดเองประมาณอาตีไปประมาณสี่แม็กครึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถอดอันนี้วางไว้ก่อนสี่แม็กครึ่งนะ เราวางตัวนี้ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันสับสนนะครับ โหลดไปแล้วนับหนึ่งแม็ก เมื่อกี้สี่แม็กครึ่งนะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค งั้นเรามาดูตัวที่ เป็นเกราะนะครับ ปืนสั้นจะเจาะทะลุไหม หนึ่งแม็ก แม็กที่สองครับ แม็กที่สามครับ เฮ้ย เกราะใช้ไปประมาณสามแม็กเองเหรอ อ่า ประตูมันสี่แม็กครึ่งอ่ะ ประตู ประตูเหมือนจะแข็งกว่านะ โอ้โอเค เอาโอเคครับ ต่อไปเรามาดู ลูกซองกันดีกว่าว่า จะใช้ประมาณกี่นัด อันนี้ผมใช้เป็นลูกซองแฝดนะครับ เริ่มเลย อ่าสองนัดครับ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง โอ้สิบสองแล้วนะ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ผมใช้เป็นกระสุนลูกสีดำนะครับ จัดมาเลย เยอะๆ ยี่สิบนัดผ่านไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดนัดครับผม โอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการให้มันนับง่ายนะเดี๋ยวผมจะทิ้งอันนี้ก่อน แล้วก็ ยกเลิกโหลดกระสุนนะครับ ยี่สิบเอ็ดนัดนะครับสำหรับลูกซองเป็นลูกดำ ต่อไปเรามาดูเกราะนะครับเกราะเนี่ยเขาจะกี่นัดแตก สอง สี่ หก แปด สิบนัดครับผ่านไป ใช่ไหม สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ประมาณสิบ อ่าประมาณคืออาตีไปยี่สิบนัดแล้วกันนะครับแตก แต่ว่า มันจะเกิดความเสียหายกับตัวรถอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เกิดความเสียหายกับตัวรถเลย รึบ สีเขียวๆนี่คือเราต้องซ่อมนะมันมีอ่า โครงรถกับตัว ประตูก็ต้องซ่อมนะครับ แต่ว่ารถอ่าเปอร์เซ็นต์ของรถเนี่ยลดไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้ว่าจะล็อกอยู่นะครับเราก็ สามารถ ขึ้นไปแล้วก็ ปรับตำแหน่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็สามารถขับไปได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปไขที่บ้านไปไขในจุดที่ ปลอดภัยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กันให้กันด้วยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับว่าเออ มีประโยชน์นะบางคนก็รู้แล้วนะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับสำหรับการปั๊มประตูนะครับปั๊มประตูรถ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ